สวัสดีครับ อยู่กับช่องหมากรุกไทย YNJ นะครับผมกับผมโยนะจ๊ะนะครับผม ในกระดานนี้ครับผมผู้เล่นฝั่งสีขาวครับใช้ม้ามังกรสลับนะครับ ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดง ใช้ม้าอุปการขวา ในกระดานนี้ครับผมมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือการหมุนหมากนะครับ ซึ่งผู้เล่นฝั่งสีขาวและผู้เล่นฝั่งสีแดงนะครับผมมีการหมุนหมากกัน และถือว่าได้ประโยชน์ในการศึกษาตรงนี้นะครับ เลยเอามาแชร์ครับผม ต่างฝ่ายต่างหุบเรือนะครับผมพอเตรียมที่จะทิ่มเบี้ยลุยกันนะครับผมสีขาวเป็นฝ่ายเปิดก่อนครับ สีแดงกิน สีขาวก็กินตอบกลับครับ จากนั้นครับสีแดงเลือกที่จะถอยม้าลงมาก่อน เพราะว่าถ้าโดนทิ่มเบี้ยนะครับจะเสียสองจึงถอยลงมา แต่ว่าขุนนะครับผมขวางตาเดินม้าอยู่ ดังนั้นสีแดงนะครับจึงขยับขุนเพื่อให้มีช่องทางเดินม้า และหลังจากนั้นครับฝั่งสีแดงนะครับก็ได้ดันเบี้ยและเดินโคนนะครับผม ทำให้ในความรู้สึกของผมนะครับผมเหมือนกับว่าทางสีแดงนะครับเปลี่ยนมาเป็นม้าเทียมโคนขุนพลในการบุกครั้งนี้เลยนะครับ ในทางสีขาวก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันนะครับผม หลังจากที่ฝั่งสีแดงนะครับย้ายเรือมาเตรียมบุกนะครับ ฝั่งสีขาวก็ใช้เรือใช้ม้าลงไปป้องกัน กลายเป็นว่าคราวนี้เรือครับผมมาขัดแข้งขัดขาม้าของตัวเองนะครับผมก็มีการขยับเพื่อเอาม้ามาใช้ประโยชน์จนได้ สีแดงนะครับผมเร่งดันเกมขึ้นไปทางปีกขวานะครับ แต่ผู้เล่นฝั่งสีขาวก็ดันโคนลงมาบุกและยันไว้ทางปีกซ้าย ในตอนดูนะครับผมเหมือนผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับจะไม่มีจุดอ่อนให้เห็นเลยนะครับผมมีการผูกกันได้เหนียวแน่น แต่ พอดูในรูปทรงแล้วนะครับผมเหมือนโดนกดดันพื้นที่ให้ลงไปอยู่สองแถวด้านล่างแล้วนะครับ สีแดงครับผมเริ่มใช้กลยุทธ์ใช้ตัวเล็กกินตัวใหญ่นะครับผมโดยเริ่มจากเอาเบี้ยกินเม็ดนะครับหลังจากนั้นถอยเม็ดมาต่อเม็ด แต่สีขาวไม่แลกด้วยนะครับผม สีขาวครับถอยม้ามาไล่เรือนะครับผมแต่ว่าเรือก็ชวนต่อเรือเหมือนกันสีขาวไม่แลก จึงโดนสีแดงนะครับบุกทิ่มเปิดเบี้ยหงายตานี้เข้าไปหนึ่งทีครับผม และด้วยการบุกอย่างต่อเนื่องของสีแดงนะครับผมทำให้ในตานี้ครับสีขาวต้องเอาเรือลงมาผูกครับผม สีแดงเดินม้าตานี้ทุกคนเห็นแต้มเดียวกันใช่ไหมครับผม แต่ว่าณสถานการณ์ตอนนั้นครับผมเป็นห่วงม้านะครับผมจึงมองไม่เห็นจุดนี้ หลังจากที่สีขาวนะครับเพียงพล้ำในตานี้เข้าไปนะครับผมทำให้ผู้เล่นฝั่งสีแดงนะครับเล่นได้สบายมากขึ้นและหลังจากนั้นเชิญชมครับผมว่าจะจบด้วยลูกไหน สำหรับตอนที่ผมเล่นออนไลน์นะครับผมผมก็เจอกับผู้เล่นลักษณะแบบสีแดงอยู่บ่อยครั้งนะครับบางครั้งเรามีการที่จะเอาชนะได้เลยนะครับแต่เขามีความสุขในการไล่ต้อน หรือเป็นการแสดงให้เราเห็นว่าเออการใช้โคนการใช้เม็ดในการต้อนนะครับมันมีประโยชน์อย่างไรหรือทำอย่างไร ก็ถือว่าดีนะครับผมได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายครับ แต่ถ้าผมเล่นกับน้าผมที่บ้านนะครับถ้ามาถึงจุดนี้ผมโดนอีแพมตัวนี้แน่นอนนะครับผม ครับสำหรับกระดานนี้ก็ถูกลุกจนด้วยภาพนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ